เราจุดประเด็นด้วยเรื่องของสถานการณ์น้ำและฟ้าฝนนะคะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเผชิญกับฝนตกหนักแน่นอนติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมในหลายพื้นที่ตอนนี้หลายจังหวัดหลายจุดของภาคเหนือเริ่มเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูแล้วนะคะแต่ในพื้นที่โซนภาคกลางไล่มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานนทบุรีลงไปถึงปทุมธานีในบางจุดที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำยังคงต้องแบกรับมวลน้ำก้อนแรกจากการท่วมรอบที่ผ่านมา อันนี้โจทย์แรก โจทย์ที่สองตอนนี้เฝ้าระวังเรื่องของพายุยางงินะคะที่อาจจะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามประมาณวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำฝนก้อนที่สองที่จะเข้ามาเติมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ประเทศไทยนะคะวันนี้เลยอยากชวนคุณผู้ชมจับตาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพราะอยุธยาถือว่าเป็นด่านหน้าในการเป็นพื้นที่รองรับน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจอย่างกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ หลายปีที่ผ่านมาอยุธยาก็ทำหน้าที่นี้รวมถึงปีนี้เช่นเดียวกันนะคะล่าสุดมีการรายงานว่าตอนนี้สถานการณ์เฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีจุดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งแล้วเจ็ดอำเภอจากสิบหกอำเภอมีสถานที่ราชการวัดโรงเรียนโรงพยาบาลและหลายชุมชนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะดูอย่างจุดนี้ค่ะปักหมุดรายงานล่าสุดโดยคุณสันติโฉมยงนักข่าวพลเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณสันติรายงานภาพนี้เข้ามาเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาจากพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำตรงนั้นยังท่วมแล้วจุดที่ท่วมเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดตะกูรวมไปถึงท่วมพื้นที่ชุมชนแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะมีการคาดการณ์ว่าระดับน้ำจะขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆตามการเปิดประตูเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อระบายน้ำทีนี้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เขาบอกตอนนี้ปรับแผนค่ะปรับแผนให้สอดคล้องกับบริบทน้ำท่วมหน้างานนะคะมีการใช้พื้นที่ศาลาริมถนนแนวคันกั้นน้ำเปิดให้บริการมีการขนย้ายสิ่งของอุปกรณ์ทางการแพทย์ขึ้นไปไว้บนชั้นสองของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะเพื่อที่จะเปิดบริการทำแผลในกรณีฉุกเฉิน ติดตามรายงานสถานการณ์ที่บางบานจากคุณสันติค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับเราอยู่กันที่รพสตวัดตะกูนะครับอำเภอบางบานนะครับซึ่งเป็นรพสตแห่งแรกที่ถูกน้ำท่วมนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบรพสตนะครับซึ่งก็ถูกน้ำโอบล้อมไม่หมดนะครับแล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือ ศาลานะครับ ริมถนนนะครับซึ่งเป็นถนนแนวคันกั้นน้ำนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับอสมนะครับรบกวนคุณป้าเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าตอนนี้เราทางรพสตเราเตรียมรับมือกับน้ำท่วมยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมเก็บของขึ้นชั้นบนแล้วก็เตรียมเปิดประตูเนี้ยไว้ว่าเกิดถ้าน้ำเข้ามาเนี่ยจะได้น้ำจะได้ไหลออกไปเลยกันประตูพัง
เรื่องของการให้บริการล่ะครับเราเราจะทำไงฮะ
เรื่องใช้การบริการก็ช่วงเช้าถ้าน้ำท่วมเยอะเราก็จะพายเอายาออกไปที่ศาลา
อ๋อก็คือเราเตรียม
ไปไปครึ่งวัน
ไปตั้งหน่วยอยู่ตรงศาลา
ตั้งหน่วยศาลาครึ่งวันแล้วก็ถึงจะเข้ามา
ครับ อืมก็เป็นเรือ
จ้ะแต่ถ้าคนทำแผลก็คือรับเข้ามาพายเรือรับเข้ามาแล้วก็ขึ้นไปทำข้างบน
เรือพาย
นอกจากที่รพสตนอกจากในชุมชนคุณสันติรายงานด้วยนะคะว่าตอนนี้พื้นที่นาที่อยู่ในแนวคันกั้นน้ำเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้วแต่น่าสนใจค่ะยังไม่มีการปล่อยน้ำเข้าทุ่งเนื่องจากว่ายังไม่ถึงกำหนดวันที่ สิบห้า กันยายนตามที่กรมชลประทานตกลงไว้กับชาวนาที่ทำนาในพื้นที่ชาวบ้านก็หวังนะคะว่าถ้าหลังจากนี้มีการระบายน้ำเข้าทุ่งหลังวันที่ สิบห้า กันยายนนี้น่าจะช่วยแบ่งเบาสถานการณ์น้ำท่วมให้กับพื้นที่ลุ่มต่ำริมตลิ่งได้อย่างน้อยๆก็ไม่ปล่อยให้น้ำมันท่วมถึงชั้นสองของบ้านท่วมถึงระดับหลังคาจนทำให้อยู่กันไม่ได้เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ